ตอนที่6การก่อสร้างใกล้แหล่งน้ำต้องมีระยะร่นสำหรับกรณีที่ต้องการจะก่อสร้างบ้านหรืออาคารบ้านพักอาศัยใกล้กับแหล่งน้ำสาธารณะเช่นแม่น้ำคูคลองห้วยลํารางหรือลากระโดงจะต้องมีระยะร่นระหว่างแนวอาคารกับเขตแหล่งน้ำสาธารณะตามที่กฎหมายกำหนดไว้ โดยระยะร่นของแนวอาคารจากแหล่งน้ำสาธารณะจะมีมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความกว้างของแหล่งน้ำสาธารณะซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ 1. ถ้าแหล่งน้ำสาธารณะกว้างไม่เกิน10เมตรต้องร่นแนวอาคารห่างจากเขตแหล่งน้ำไม่น้อยกว่า3เมตร 2. ถ้าแหล่งน้ำสาธารณะกว้างตั้งแต่10เมตรขึ้นไป ต้องร่นแนวอาคารห่างจากเขตแหล่งน้ำสาธารณะไม่น้อยกว่า6เมตร 3. ถ้าเป็นแหล่งน้ำสาธารณะขนาดใหญ่เช่นบึงทะเลสาบต้องร่นแนวอาคารห่างจากเขตแหล่งน้ำสาธารณะไม่น้อยกว่า12เมตรโดยกฎหมายควบคุมอาคารนี้จะผ่อนผันให้กับสะพานเขื่อนรัว้ว ท่อระบายน้ำท่าเรือป้ายอู่ต่อเรือและที่ว่างที่ใช้จอดรถที่มีมีหลังคาคุมและสูงไม่เกิน1เมตร20เซนติเมตรไม่ต้องมีระยะร่นก็ได้ในการก่อสร้างควรตรวจสอบแผนที่ที่ดินในโฉนโดควบคู่กับสถานที่จริงไปด้วยเพราะอาจจะเกิดปัญหาที่จะตามมาได้เช่น กรณีที่ในโฉนดที่ดินระบุว่ามีแหล่งน้ำสาธารณะติดที่ดินแต่สถานที่จริงไม่มีเนื่องจากแหล่งน้ำนั้นอาจแห้งหรือตื้นเขินไปแต่ความเป็นแหล่งน้ำสาธารณะนั้นยังคงอยู่จึงต้องมีระยะร่นด้วยกรณีที่ในโฉนดที่ดินระบุว่าที่ดินติดแหล่งน้ำสาธารณะแต่เมื่อดูสถานที่จริง กลับกลายเป็นถนนเสียแล้วในกรณีนี้จึงทำให้เกิดข้อสงสัยว่าจะใช้ระยะร่นของแหล่งน้ำสาธารณะหรือถนนสาธารณะในกรณีนี้ขอให้เจ้าบ้านสอบถามไปยังสำนักงานเขตหรืออบตอว่าบริเวณดังกล่าวเข้าขายเป็นแหล่งน้ำหรือถนนสาธารณะเพื่อที่จะสามารถกำหนดระยะร่นได้อย่างถูกต้องนั่นเอง กรณีที่ในโฉนดที่ดินไม่มีแหล่งน้ําแต่ในสถานที่จริงกลับมีแหล่งน้ําในกรณีนี้ขอให้เจ้าบ้านสอบถามไปยังเพื่อนบ้านข้างเคียงหรือสํานักงานเขตที่ดินเพื่อตรวจสอบให้ชัดเจนว่าแหล่งน้ําที่ท่านเห็นนั้นเป็นแหล่งน้ําสาธารณะหรือเป็นแหล่งน้ําที่ถูกใครขุดขึ้นมากฎหมายควบคุมอาคาร กำหนดให้จุดเริ่มวัดระยะร่นคือเขตแหล่งน้ำสาธารณะซึ่งขอแนะนำให้สอบถามเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นที่ดูแลแหล่งน้ำนั้นๆว่าแนวเขตแหล่งน้ำดังกล่าวอยู่ณตำแหน่งใดและความกว้างของแหล่งน้ำนั้นมีขนาดเท่าใดจะได้คำตอบที่ชัดเจนที่สุดครับ